พวกมึงแหละสันดานโจรปล้นบ้านกู
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นน่ะ
ถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะไรเลย
แต่นี่เป็นของลูกกู มึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ย มึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไง
ผมชอบความโรแมนติกนิดนึงตรงที่สุดท้ายแล้วอย่างน้อยทองคำมึงยังได้เจอรักแท้ไง
แต่แต่เรา แต่เราอะคิดว่า dark กว่านี้ได้ไง คืออย่าง character แม่เนี่ย ถ้าเป็นโหมเนี่ยฆ่าแม่ทิ้งนานแล้วอะ แม่ไม่มีพฤติกรรมไม่ห่วงเลยอะ
อืม
แต่โอเค มันก็ให้เหตุผลว่ายังไม่ได้สมบัติ ยังฆ่าทิ้งไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าแค่ความโกรธอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วอะ ถีบได้แล้วอะ
อ่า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 
จริงๆ คือแม่ไม่ได้ดูแลโหมดีเลยอะ คือถ้าโหมทำกับทองคำได้ขนาดนั้นอะ กับแม่กว่าทืบนานแล้วอะ จริงๆนะ
อืม
ในความรู้สึกเรานะ ในความรู้สึกเรานะ
คือมันต้องมีส่วนดีของแม่เพื่อมาดึงโหมสักหน่อยใช่ไหม
สักหน่อยอะ สักหน่อยอะ แต่ตอนนี้คือแม่มีมิติเดียวมากเกินไปไง
อืม อืม
คือกับทองคำอะสมเหตุสมผล แม่มีลูกล่อลูกชน มีหลอกมีล่อ มีบางทีดี บางทีไม่ดี มันทำให้
อืม
ไอ้ทองคำมันมีความหวังขึ้นมาแบบเออเดี๋ยวอาจจะได้ใจแม่หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
แต่กับโหมอะ แม่ไม่มีเลยอะ
ไร้ค่ามาตลอดเลยนะ
เออ คือแม่ไม่เคยห่วงโหม คือเอาเขามาเป็นคนรับใช้ของแท้อะ
นี่ dark เข้าไปอีกแล้วเนี่ย
เราใส่ความ dark ให้โหมเต็มที่เลย เพราะรู้สึกว่าโหมมันโดนเยอะไง มันไม่ใช่โดนแค่จากเสกคนเดียวนะ
อืม
แม่เนี่ยกระทำกับโหมแบบมันบีบคั้นจิตใจของความเป็นมนุษย์ ถึงแม้ว่าเขาจะใช้คำว่าโหมไม่มีทางเลือก แต่คือคุณไม่ควรจะปฏิบัติกับเพื่อนมนุษย์แบบนั้น ถ้ายังมีน้ำใจอ่ะ คือเรายังรู้สึกว่า คือโหมโดนกระทำเยอะเกินไปอ่ะ
คือตัวละครหลายๆคนมันเคลียร์นะเหลือแค่แม่นะใช่ไหมเพราะว่า
อืม
แม้กระทั่งอย่างตัวละครอย่างเสกอะผมยังรู้สึกว่าเออก็เคลียร์ดีนะ
ความสัมพันธ์ที่เสกมีกับโหมก็แปลกไง คือเริ่มต้นคืออะไร เริ่มต้นคือตั้งใจ มีความรักเข้ามาเกี่ยวไหม ตอนเริ่มต้นน่ะ
อืม
ตอนที่รับโหมเข้ามาอยู่ที่บ้านเนี่ย ด้วยเหตุผลอะไร แล้วสิ้นรักเพราะรสนิยมทางเพศเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่บอก แต่พฤติกรรมที่เสกทำกับโหมอ่ะ คือเลวร้ายนะ
ผมว่ามันเลวร้ายมากแต่ผมชอบตอนสุดท้ายที่ อ่ะ
โหมได้แก้แค้น
ใช่อีกอย่างคือว่าไอเสกมันบอกให้เอาเงินไปตั้งตัวใช่ป่ะคือมันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้มันก็เลวร้ายแหละแต่ว่าสิ่งที่ชดเชยไปก็ไม่พอกับสิ่งที่หมูมันเสียไปหรอกแต่อย่างน้อยยังทำสิ่งสุดท้ายที่ถูกด้วยการแบบอ่ะต้องหยุดตั้งแต่ตรงเนี้ย
อืม บอก เออ อืม
ก็อย่าเอาเขามาเป็นแบบคนที่คอยรับภาระจากเราอะไรเงี้ยก็ยังโอเคนะถึงแม้ว่าจะชดเชยแบบไม่สมควรกับสิ่งที่เหยื่อโดน
หลอกเขามาสิบปีแล้วอะ
รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ยังได้ปล่อยเขาไป
ประเด็นคือเรารู้สึกว่าโหมอะรักเสกจริง ตอนที่มันไปไม่ทันไปโรงพยาบาลไม่ทันอ่ะมันร้องไห้นะ เพราะมันรู้ว่าสิ่งที่มันกำลังทำตอนเนี้ยมันกำลังทำให้เสกตายการที่มันเอารถไปล้มให้ไปเซ็นไม่ทันเนี่ยเสกต้องตายแน่ๆมันเสียใจนะเพราะมันรักเสกจริงแต่มันโกรธมากกว่ามันแค้นแล้วจังหวะนั้นน่ะสิ่งที่เสกทำกับมันคือเอาไม่อยู่แล้วแต่เรายังรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วโหมเป็นเหยื่อในหนังเรื่องนี้
อ่า
สำหรับเรานะสำหรับเรา เพราะว่าทองคำเนี่ยมันได้บทเรียน
ตัวละครทองคำนี่กลมดีเหมือนกันนะ คือว่า
เออ
สุดท้ายอะรักไอ้เสกมาก สิ่งที่ไอ้เสกมันติดค้างอยู่คือมันติดค้างกับโหมนะ
อืม ใช่แต่ว่า โหม เสียญาตินะเสีย
ใช่เสียไอ้นั่นไง เสียไอ้จิ้งนะไป
ซึ่ง เป็นแค่ครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่ไง
ผมว่าก็เข้าใจได้ แล้วก็จิ้งนะแม่งคงเป็นบทเรียนให้ไอ้ทองคำได้อะ
ทองคำอ่ะไปเริ่มต้นใหม่ได้ดีอ่ะ
อืม
พูดง่ายๆได้บทเรียน ได้ไถ่บาปตัวเองได้ไถ่บาปให้คนรักทุกอย่างครบแล้วเสียแค่คนรัก ซึ่งคนรักเป็นเรียกว่ามาใหม่อ่ะไม่ใช่เนื้อคู่ที่อยู่กันมานานอ่ะ
อืม
แต่โหมเสียทุกอย่างเลย ได้ที่ดินมาก็ไม่มีค่าสำหรับเขาแล้วอ่ะเรามองอย่างนั้นนะ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่มีค่ากับเขาไม่ใช่ที่ดิน เขาอยากได้สวนทุเรียนมา เพราะอยากเอาชนะเอาชนะทองคำที่เสกรักมากกว่าไง แค่นั้นเลย และสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ความรักไงโหมอ่ะโหมไม่ได้ความรักจากใครเลยอ่ะ ความรักเดียวที่เขามีคือจากน้องเขาก็ไม่ได้ไง
อืม
จังหวะที่ทองคำบอกว่ากูยกที่ดินให้มึงแต่น้องมึงต้องไปกับกูนะ ถ้าจบตรงนั้นน่ะโอ้โห เท่ากับโหมแพ้
อืม
แต่ทีนี้พอจิ้งหน้าตายปุ๊บอ่ะมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่มันคือความสูญเสีย
อืม
ถ้าแพ้โหมยังยิ้มได้เพราะกูได้ที่ดินแต่จังหวะนั้น มันเท่ากับโหมไม่เหลืออะไรเลย
ผัวหอบเงินหนีด้วย
ใช่ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ที่ดินเปล่าๆที่ถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถก็ต่อยอดไม่ได้
มันเหมือนความเน่าในเน่าที่บอกไม่เน่ามาก
ใช่ เราเลยรู้สึกว่าบทสรุปของโหมคือ dark ติดลบอยู่คนเดียวคนอื่นเขาได้ข้อคิดได้บทเรียนโอเคแม่ได้ผลกรรมพูดง่ายๆ <laughs> แต่ก็คือแบบสมแล้วที่ต้องโดนอ่ะพูดง่ายๆ
อีกอย่างคือผมรู้สึกว่าเนี่ยคือมนต์เสน่ห์ของหนังประเภทนี้เหมือนกันนะ คือเหมือนเอาลออ่ะ คือหนัง feel good มันมีกฎเกณฑ์อยู่นะ
อืม
ต้องจบแบบไหนต้องรู้ตัวเอง หนัง feel good ดำเนินเรื่องมายังไงก็ตามแต่จบแบบไหนมันเขาจะเรียกว่า feel good อะไรเงี้ย แต่หนังไอ้ประเภทเนี้ย กฎเกณฑ์ไม่ไม่มีเลยว่ะ
มันชั่งใจไม่ได้เลยไงฟันธงไม่ได้อ่ะ
มัน เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่ดีต้องได้ดีไอ้นี่เลวต้องได้ผลกรรมมันไม่ใช่ไง
มันไม่มันไม่ มันไม่ใช่ มันอะไรก็เกิดขึ้นได้
คือบางคนอาจจะไม่เห็นใจโหมเลยก็ได้นะ
อืมอืมอืม
พูดง่ายๆคือพฤติกรรมทั้งเรื่องของโหมถ้าไม่มีเหตุผลรองรับอ่ะก็เลวได้ดำสนิทเหมือนกัน
เออเออใช่ใช่ใช่
เป็นตัวที่ทำให้คนเกลียดขี้หน้าตั้งแต่เริ่มเรื่องได้เหมือนกันนะ
อืม
แต่เราดันสงสารโหมที่สุดพอเข้าใจเหตุผลเขาอะ
มัน ตอนสุดท้ายคือหมูมันไม่เหลืออะไรเลย มันก็เหลือที่ดิน
แต่ ในตัวตนเขาไม่เหลืออะไรเลย
อืม
มีแต่สมบัติภายนอกมันไม่มีค่าแล้ว
อืม
แค่นั้นเลย คือทองคำอะได้คุณค่าในตัวตนเองกลับไป ไม่มีสมบัติติดตัวไม่เป็นไร
อืม
แต่ได้ตัวตนกลับมา
ส่วนหมูเนี่ย
สูญเสียตัวตน
ทุกอย่าง และคิดดูดิ ถ้าเกิดหลังจากนี้เป็นขี้ปากชาวบ้าน ผัวเป็นปลัดหนี
อืมฆาตกร
และฆ่าน้องตัวเองอีก กลายเป็นขี้ปากชาวบ้าน
อยู่ไม่ได้อะ สุดท้าย ถ้าคิดในมุมบวกหน่อยก็ขายที่ดินแล้วเข้ากรุงเทพอะ
แล้วก็ไป dark กันต่อ
เข้ามากรุงเทพก็ทำงานอะไรไม่ได้ เพราะไม่มีความรู้
คือหนังเรื่องนี้มันแบบมันแย่ตรงที่ทุกคนมันแย่ไปหมดอะ
อืม
ไอ้จิ้งนะเนี่ย เราไม่ได้เห็น background แบบสุดๆอะเนาะ จิ้งนะมันเป็นเหมือนติดสอยห้อยตามพี่อะ ก็พี่สั่งอะไรก็ต้องทำแบบนั้นอะ
ก็ คิดว่าอย่างงี้นะ คิดว่า สอง คนนี้น่าจะเป็นแบบหนีเข้าเมืองมา
อืม
แล้วมาเป็นแรงงานน่ะ ก็เลยแบบไม่มีปากไม่มีเสียง ต้องมาอยู่บ้านเขาก็ต้องทำงาน ก็เป็นเหมือน เป็นแรงงาน เป็นคนงานของไร่กะหล่ำอะ
อ่าอ่าอ่า
เขาเอาทำเมียก็ดี อะไรเงี้ย
อืม คือมันไม่มีตัวเลือกไง
ไม่
การศึกษาก็ไม่มี
อืม กฎหมายก็ไม่รองรับ
อาชีพก็ไม่มี ที่ซุกหัวนอนก็ไม่มี
อืม
มันจะไปทำอะไรอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคือมันก็เลยกลายเป็นแบบ
ใช่
ไอ้จิ้งนะเหมือนกัน คือ โอ้โห คือชีวิตก็ไม่ได้ดีอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนจะมีทางเลือกนะ แต่ถ้าหมูไม่ได้เรียนก็คงไม่ได้ดีไปกว่าหมูเท่าไหร่อ่ะ คือทุกคนในเรื่องนี้มันแย่นะ อยู่ที่ใครแย่มากแย่น้อยอ่ะ แบบ
มันแย่ในแย่อะ
เออ แม่งแย่ในแย่อ่ะ เหมือนอย่างที่บอกว่า
<chuckles>
ไก่เน่าในแกงเขียวหวานที่บูดอ่ะ คือแม่ง
เออกินไปสักอย่างหนึ่ง <chuckles>
เออ แม่ง <laughs> คือแบบ คือแบบแม่งแย่มาก แล้วก็กลายเป็นทุกอย่างมันห่วยแตกไปหมดอะไรเงี้ย คือทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน based on ความเป็นจริงที่เราก็รู้สึกสัมผัสได้นะ อย่างไอ้เสกเงี้ย
อืม
ที่มันติดจำนองนะ แล้วก็ต้องมาคบกับทองคำแล้วก็ช่วยกันทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าก็เป็นสตอรี่แบบนี้กันไปที่เราเห็นบ่อยๆอ่ะ ก็แบบต้องมาลำบากลำบนทำสวนนี่ยังไม่นับรวมว่าเดี๋ยว <laughs> พอแก่ตัวไปเดี๋ยวต้องมาเรียกร้องราคาทางการเกษตรอีก ทำไร่มาก็เจ๊ง มันวุ่นวายอ่ะ คือชีวิตไม่สวยหรูสักคนอ่ะในเนี้ย แย่มากอ่ะ
อืม คือมาตรฐานคนไทยต้องแย่
ห่วยแตกมากเลยนะ คือแบบ
มันคือสภาพโดยรวมของสังคมไง มันทำอะไรไม่ได้
เออ แต่อย่างที่บอกแหละ อย่างน้อยผมด้วยความที่อยู่ฝั่งทองคำ พอตอนจบผมยังแบบเหมือนบ้านที่ไหม้จนหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรให้ไหม้แล้ว
อืม
โอเค เริ่มสร้างบ้านใหม่ได้เลย
อารมณ์หนึ่งของเรา เรารู้สึกว่าทองคำอะเดินไปตอนไหนก็ได้
ใช่ แต่มันเลือกที่จะอยู่ไง
มันทวงสิทธิ์ มันยึดติดตรงนั้น
อืมมันจะติด
แต่
ใช่ใช่ใช่
แต่เรารู้สึกว่าทองคำเหมือนได้บทเรียนหลายอย่างนะ แล้วความรู้สึกคือคนแบบทองคำอะ ไปเริ่มใหม่ได้ ไม่สิ้นไร้ไม้ตอกอะ
อืม
คืออย่างโหมเนี่ยเข้าใจ
ไปไหนไม่ได้เลยมึงอะ
ยาก
ที่นอนก็ไม่มี
ยาก
หนังสือก็ไม่ได้เรียนไม่รู้เรื่องเลย
เออยากจริง ใช่ นี่มันหาตังค์ไถ่ได้นะที่อะ ไม่รู้กี่ล้านนะ
อืม
แสดงว่ามันมีความสามารถนะ
อืม
พอพูดไปเสกอ่ะ ไม่ทำเลยนะ
อืม
นอกจากมีชื่อบนโฉนดเนี่ยนะ ที่ดินไถ่ได้ด้วยทองคำนะ
อืม
ไม่รู้ทำไงอะ อะไรสักอย่างขายบ้านมา
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไปทำงานรับจ้าง
บอกขายบ้านที่เชียงใหม่ขายอะไรมันทำอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ ใช่
ขายทรัพย์สินของมันอะ
แต่มันไม่ให้ความรู้สึกว่า ทองคำสิ้นแล้วไม่ตอก ทองคำมีความสามารถมากพอที่จะเอาตัวรอดได้ต่อไปอะ ซึ่งพอ พอมันมีมิติตรงเนี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่า ไม่น่าสงสาร แต่ว่ามันได้ใจตรงที่ว่าเขาน่าจะเอาตัวรอดได้อะ
อืม
เชื่อว่าตัวละครตัวนี้ไปข้างหน้ามีโอกาสในชีวิต ขณะที่โหมเนี่ยสุด ดำสุด ดำดิ่งเลยอะ
อืม
ไม่เหลืออะไร คนรักไม่เหลือ ญาติพี่น้องไม่เหลือ ที่ดินก็ไม่มีค่าสำหรับเขาแล้ว ในจังหวะนั้นนะ
อืม
คือมีสมบัติไม่มีความสุขอะพูดง่ายๆ แต่ทองคำยังเหมือนพบแสงสว่างที่ปลายทางอยู่ ถึงแม้ว่าจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าได้แสงสว่างแทนละกัน
คือผลพวงของความยึดติดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแย่งชิงอ่ะอยากจะแย่งชิงจนเกินไปอ่ะ
แล้วมันคือมันหลุดบ่วงตัวเองได้ไง
อืม
มันหลุดพ้นจากกรรมของตัวเองได้ไงสำหรับทองคำนะ
มันเห็น worst case มันเห็น worst case แล้ว
เออ
เห็น worst case แล้ว
มัน มันหลุดพ้นน่ะ มันหลุดพ้นได้อะ
อืม อืม
แต่ว่าโหมเนี่ยกำลังอยู่ในจุดต่ำสุดอยู่ตอนจบของหนังอะ
อืม
ไอ้ทองคำที่มันไปแล้ว มันได้บทเรียน มันได้คำตอบในชีวิตมันแล้ว
อืม
ได้ไถ่บาป ได้ทุกอย่างแล้วอะ เคลียร์ตัวเองแล้วอะ
อืม ไทยบาปให้พิเศษด้วยอ่ามันมัน
เออ เรารู้สึกว่าความรักของมันกับจริงนะถึงจะโอเคนะ แต่สำหรับเราแล้วมันยังดูฉาบฉวยไง มันเลยไม่รู้สึกสูญเสียไง
อืม
พอจริงนะตายเนี่ยเรารู้สึกว่าทองคำไม่ได้เฮิร์ตขนาดนั้นนะ ในความรู้สึกเรานะ หนังน่าจะทำให้ตัวละครเจ็บปวดกับการสูญเสียตรงนั้นแหละ แต่เราเองกลับไม่รู้สึก พอเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ทองคำมีกับจริงนะ มันรู้สึกมีเลสในอ่ะ มันมีแอบแฝงอ่ะ
อืม
มันเหมือนทองคำที่ไปคบกับจริงนะเพื่อจะเอาชนะโหมเหมือนกันไง ถ้าได้จริงนะมาเป็นแฟนเนี่ย จะทำให้โหมเจ็บที่ต้องสูญเสียน้องไปให้ทองคำไปอีกคนหนึ่งอ่ะ รู้สึกว่าเจตนาไม่ดีอ่ะ แล้วพอสูญเสียไปมันก็เลยแบบผลกรรมที่มึงคิดไม่ดีอ่ะมากกว่า นี่คือมองในแง่ร้ายไง เพราะรู้สึกว่าทุกคนแบบ
เยเออ
จิตใจต้องดำอ่ะ <laughs> เออ
ดำดำดำใช่ไหม
มันไม่มีใครดีอ่ะ แต่ถ้ามองว่ารักบริสุทธิ์ เออ โอเค ทองคำสูญเสีย ไม่ต่างจากหมอเหมือนกัน
ผมเป็นฝ่ายที่มองว่าทองคำรัก
ก็ก็เจ็บเหมือนกันเออ
เออแต่ว่าผมชอบซีนอย่างไอตอนที่แต่งงานกันใต้ต้นทุเรียนอะบนบ้านเขาแต่งกันบนบ้านใช่ไหม
พิธีกรรมอย่างใหญ่โตถูกทำลองคองธรรม
เออ เอออันนี้คือ
อืม แอบ
แอบแต่งกันใต้ต้นไม้แล้วก็ผมว่าทั้งเรื่องเราไม่น่าจะเห็นไอตัวคันโยกน้ำบาดาลอะมาเห็นซีนนี้ซึ่งตั้งใจเลยนะอันนี้หนังตั้งใจผมว่าหนังตั้งใจที่จะใส่สัญญาก็คือด้วยการของเขามีน้ำสังดีๆอ่ะมีผ่านพิธีกรรมมา อันนี้ต้องเอาน้ำที่อยู่ข้างใต้อะ
อืม
น้ำที่อยู่ใต้ดินแล้วก็เอาขึ้นมาลด มันเป็นสิ่งที่ underground มากๆอะ ความรักมัน underground ในสังคมอะ มันไม่ถูกยอมรับอะ
อืม
มันอยู่ใต้ดินอะ น้ำสังยังต้องขุดมาจากใต้ดินเพื่อมันลด
บนบ้านนี่ก็ใช้น้ำมนต์นะ
เออมีพระมามีนู่นมีนี่อะไรเงี้ย
ปลุกเสก
มีพิ
ดีไม่ดีต้องเอาน้ำฝนรองมาจากฟ้า
เออ
ใต้ดินสุด ๆ
เอาน้ำที่ขุดจากใต้ดินมาลด ซึ่งผมรู้สึกว่า part เนี้ยถ้าใครชอบนะ โอ้โห ได้ใจไปเลย ผมว่าเขาน่าจะซาบซึ้งกันเยอะ แล้วก็สลักชื่อแก่นทุเรียนอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย ผมยังเป็นฝ่ายที่ยังเชื่อว่าความรักของทองคำนั้นยังเจอความรักที่ดี
มองได้สองมุมจริงไง มองเป็นความบริสุทธิ์ก็ดี
อืม
work เลยดีด้วย
อืม
แล้วก็หนังก็ทำให้เข้าใจแบบนั้นได้ด้วย อะไรเงี้ย แต่ถ้าจะคิดให้ด้านมืดก็น่ากลัว ผลกรรมเหมือนกัน เออ
อืม คืออีกอย่างผมว่าส่วนหนึ่งที่โหมไม่ dark สุดก็มีเหมือนกันนะ อย่างที่เออพอมาคุยด้านนี้ก็ดีเหมือนกันคือ ส่วนที่ dark และถ้าไม่ dark อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอย่างโหมเป็นคนบ้านๆมากเลยนะ ด้วยความที่เป็นเด็กผู้หญิงชายขอบอะ เผลอๆอาจจะมาจากแบบชนเผ่าด้วยซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างอะ
อืม
คือโหมมันทำอะไรไม่ได้อะ อย่างขนาดวิธีการจะมัดใจแม่อะ ทองคำนี่มันมีแพรวๆใช่ไหม เดี๋ยวผมจะบวชให้ครับเดี๋ยวมีเทคนิคเยอะนะ
มีเทคนิคมีเทคนิคเออ
แต่โหมอะ เส้นสุดท้ายมันก่อนที่มันจะระเบิดอารมณ์ใส่แม่อะ คือมันพาแม่ไปบิ๊กซีอะ พาไปเที่ยวห้าง มันใช้คำว่าไปเที่ยวห้างอะ แล้วก็บอกเนี่ยจะพากินของอร่อยของดีอะไรเงี้ย คือแบบโหมเป็นคนแบบสู้ไม่เป็นอะ แต่ก็จะสู้กับเขาให้ได้อะอะไรเงี้ย นี่คือความใส่ซื่อของโหมที่ผมว่าโหมเลยไปไม่สุดในความที่
อืม
dark อะไรเงี้ย โหมต้องมานั่งนับเหรียญแล้วก็นั่งกินกับแม่ พยายามทำให้แม่อารมณ์ดี แล้วบอกแม่เมื่อไหร่จะไล่ทองคำไปล่ะ เมื่อไหร่จะยกให้หนู คือแบบโหมมวยวัดมากอะ โหมเป็นคนแบบซื่อๆมากอะ
ไม่ คือก็เข้าใจได้ว่าด้วยพื้นฐานของโหม
เออ
แนวความคิดก็เลยเป็นแบบนั้นไง
อืม
เล่ห์เหลี่ยมมันสู้
ทองคำไม่ได้อะ
ไม่ได้
ทองคำมันแพรวๆ
อันเนี้ย ใช่ สำหรับเราแล้วมันเลยกลายเป็นว่าเราเลยไปสงสารโหมมากกว่าเดิมอีก
อืม อืมอืม
หลายเท่าตัวด้วยซีนนั้นเลยนะ
อืม
ซีนที่แม่ไม่สนใจ แม่ปฏิเสธ แล้วแม่ไม่มีเยื่อใยอะ
แม่ไม่ค่อยแสดงออกแม้กระทั่ง
อืม
ซีนที่อยู่ต่อหน้าทองคำไม่มีซีนที่อวยโหม
เออ ไม่มีความสงสาร สมมุติว่าไม่ได้รักแบบเป็นลูกสะใภ้ก็
เออ
แต่ว่าสงสารในความเป็นเพื่อนมนุษย์สักคนน่ะ แม่ก็ปฏิบัติกับโหมแบบคนรับใช้อะ
เออ
ต่ำกว่าคนรับใช้อีกเป็นทาสอะ
ไม่แน่เรื่องนี้อาจจะมีจริงนะมึงไม่น่ากลัวเหมือนกันนะ
น่าจะมี
เออ
เรามองว่าต้องมี ไอ้เรื่องที่มนุษย์จะปฏิบัติกับคนต่างด้าวแบบชั่วร้ายอะมี
อืมอืม
เยอะ ถ้าแต่เราไม่รู้แค่นั้นเอง
คือชีวิตมันไม่มีค่า มันอยู่ในไร่ในดงอ่ะ คือเป็นแค่คนคนหนึ่งแล้วแบบ คนท้องไร่หัวไร่ปลายนามากๆอ่ะ คือจะไปโรงพยาบาลยังต้องแบบลงมาจากดอยอ่ะ เลยแบบชายขอบมากๆอ่ะ
ถือว่าเป็นมิติที่ดีที่ไปเล่นชายขอบไง คือถ้าเกิดเรื่องที่อื่นไม่ซับซ้อนขนาดนี้
อืม แต่บอกตรงว่า เออ ผมแบบ เสียน้ำตา
แต่
อะไรก็ตามจะ comedy จะอะไรใส่ romance เข้ามาให้หน่อย จะมีความสุขมาก
เกือบหงุดหงิดนะ คืออย่างตอนที่ไอ้จิงนะเข้าไปช่วยเนี่ย แล้วเอายาไปฉีดอะ คือรู้อยู่แล้วว่าเรื่องเลวร้ายมันต้องเกิดขึ้น แทนที่จะฟาดให้จบหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันต้องลุกขึ้นมาเอาคืนน่ะ
อ่าอ่า
แต่คิดอีกแง่หนึ่งอ่ะ คือจิงนะมันไม่ใช่คนที่แบบสุดขั้วไง
อ่า มันเป็นคนใจหนึ่งใจสองตลอดอะ
มันเป็นคนดีที่สุดในเรื่องเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่คนรุนแรง มันไม่ใช่คนป่าเถื่อน มันมีเหตุผล มันก็เลยทำได้แค่นั้น มันไม่ใช่แบบจะฆ่าไอ้คนที่มารังแกแฟน ไม่ใช่ไง
อืม
มันแค่ช่วย แค่ป้องกันไม่ให้เขา
อืม
เกิดเรื่อง แค่นั้นเอง แต่คือด้วยความที่แบบเดี๋ยวมันก็ซวย แล้วมันก็ซวยจริง แต่ตอนแรกเราคิดว่าจะเลวร้ายกว่านี้นะตอนจบอะ เราคิดว่าน่าจะตายกันหมด เราคิดอย่างนั้นเลยนะ
อ๋ออ่า ผมอะมีปัญหาในหนังนี้อย่างเดียวคือ ทำไมเจฟแต่งตัวหล่ออย่างวะ เราคิดว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาจะต้องแต่งตัวไม่จัดใช่ไหม ด้วยความที่แรงที่ทำให้เขาไม่สามารถแต่งตัวจัดได้อะมันเยอะมากอะ ถ้ามันระเบิดมันก็จะระเบิดออกมาแบบไอ้ทองคำนี่แหละ
อืม
คือแต่งจัดไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่
คนที่จัดก็จะจัดไปเลยอะไรเงี้ย
เออ แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้มี Social อะ มันเข้าถึงพวกนี้ได้ง่ายไง
มันเออ เออ แต่งตัวอัพแต่งตัวอัพโซเชียล
เออ ใช่ ๆ
ผมตั้งข้อสังเกตนิดหน่อย แต่ก็พอหลังจากอีพิเศษตกต้นไม้เท่านั้นแหละ แล้วก็มันเริ่มแย่งกันอะ ผมลืมประเด็นนี้ไปเลย แล้วก็แบบ
อืม
เออ สนุกไปเลยอะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกผมว่าไม่แปลกเกินไปนัก ยิ่งคนที่มาจากชายขอบอะ ผมเคยเห็นเขามาเป็นคนงานแถวบ้านผมอะ เขาแต่งตัวจัดแบบนี้จริงๆนะ
อืม โอ้โฮ
ใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรเงี้ย
เยอะแยะ
เออแบบ
เออ แต่ Production สวยนะ Production Design สวยนะ เราชอบนะ
ผมชอบมากเลยอะ
บ้าน อะไรเงี้ย
เออ ผมชอบมากเลยอะ สำหรับคนที่ดูเนี่ย ให้คิดไงไม่ดิ่งบาง ผมว่าทุกวันนี้คนกลัวหนังดิ่งกันเยอะว่ะ
มันแล้วแต่ คือเรื่องนี้อย่างที่เรารู้สึกอะ เราไม่ดิ่ง เพราะเรารู้สึกว่าบทสรุปมันสมควรที่จะเกิดขึ้นน่ะ หนังจะดิ่งสำหรับเราก็คือมันไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นน่ะ นั่นแหละเราจะดิ่ง
เอ้ย แต่ว่า เออ ใช่ คนที่ดิ่งจะรู้สึกว่า ทำไมอ่ะ ทำไมทองคำไม่ได้สิ่งที่ดีกว่านี้อ่ะ ทำไมโหมไม่ได้สิ่งที่ดีกว่านี้ ทำไมจิ้งนะอย่างเงี้ย คนอย่างจิ้งนะเหรอพี่ อะไรเงี้ย เออ มันจะ ที่เขาดิ่งดิ่งกันเขารู้สึกงี้ เออ ผมเลยว่า ทำไงให้ไม่ดิ่งดี
คือถ้าคุณถ้าถ้ารู้
ต้องเข้าใจโลกก่อนนะ
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ คือบางทีเข้าใจโลกจะดิ่งกว่าเดิมอีก เพราะว่าความจริง
อ๋อเป็นไปได้เพราะโลกมันโหดร้าย
โลกมันเลวร้ายใช่แต่เรารู้สึกว่า
เออ โลกมันโหดร้าย
เวลาเราดูหนังเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราคือ ถ้าเราคิดด้วยพื้นฐานความรู้สึกของตัวเองว่าตัวละครควรจะได้รับ
สิ่งไหนสิ่งไหน
แล้วมันเป็นไปตามนั้น เออ เรียกว่าเป็นไปตามการกระทำอะ ผลกรรมสิ่งที่ตัวละครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นน่ะ
อืม
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แล้วถ้ามันจบแบบนั้น เราจะรู้สึกพอใจอะ
อืม
ไม่ดิ่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวละครไม่ได้อย่างที่ตัวละครควรจะได้รับอะ ไม่ว่าจะเป็นผลร้ายหรือผลดีนะ คือสมมติว่าถ้าตัวร้ายแล้วไม่ได้รับผลกรรมเลยอะ หงุดหงิด ดิ่ง
อืม
ถ้าคนดีไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดี ไม่ได้บทเรียนที่ทำให้เขาดีขึ้น ไม่ทำให้ตัวตนเขาสว่างขึ้น
อืม
ดิ่ง
อืม
หนีไม่พ้นหรอก หนังมันก็เลยมีโมเมนต์อย่างเงี้ย หลายๆเรื่องที่แบบเราดูแล้วแบบกว่าจะสลัดออกนะ ยิ่งเรื่องไหนที่คุณแบบอินมากๆอ่ะ อยู่กับคุณ สองสาม วันนะ
อืม
ที่จะรู้สึกแบบโหมันสลัดภาพไม่ออกว่ามันจะดิ่ง มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่ควรจะเป็นอย่างที่ในหนังเป็นอะไรเงี้ย วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ หาอะไรล้างตาซะ
อืมหาเรื่องใหม่ดู
เออ จริง
แต่ว่าเรื่องนี้พี่คิดว่าไง
ๆ สำหรับเราเราไม่ดิ่งไง เพราะเรารู้สึกว่าตัวละครมันสมควรจะได้รับผล
อืม
ที่มันกระทำทุกตัวแล้วกัน
มันจะพูดอย่างนี้ก็ได้คือว่าอย่างทองคำเงี้ย เออ มันต้องถึงขนาดนี้แหละวะ ถึงจะรู้สึกทองคำอะไรเงี้ย
มันต้องขนาดนี้แหละ
มันต้องขนาดนี้แหละ มันต้องแรงขนาดนี้แหละถึงจะลด
เออ ใช่
ความทะยานอยากในใจอะไรที่มันปล่อยวางได้อะ
ลดอีโก้ อืม
คือไม่ได้บอกว่าทองคำไม่ควรได้สิ่งนี้นะ
อืม
แต่ในเมื่อถ้ามันจะต้องได้มาแล้วมันต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างอะ คนถ้ามันไม่สูญเสียถึงจุดหนึ่งไม่รู้จริงๆนะ
ใช่
จิ้งนะอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าสิ่งที่จิ้งนะเป็นอะ ก็พูดง่ายว่าสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเหมือนกันนะ ตัวเองที่เป็นคนที่จิตใจก็ดีนะ แต่ไปอยู่ท่ามท่ามกลางความขัดแย้งที่มันดูรุนแรงอะ
แต่ไปอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่ดี ใช่ๆก็เลย
ก็สามารถเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแหละ แต่ถามว่าสามารถเกิดขึ้นได้ไหม ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะ
ถ้ามองโลกในแง่ดีอะ จิ้งนะสามารถคลี่คลายปัญหานี้ได้ สามารถเข้าไปเป็นคนกลางได้ แต่เขาเลือกที่จะเป็นคนดูมากกว่า
อืม
แล้วผลเสียมันเลยเกิดขึ้นกับเขาด้วย ถ้าจะดิ่งกันเรื่องนี้นะ สำหรับเราดิ่งว่าจริงนะ
ผมเห็นคนเป็นอย่างนี้เยอะว่าอยู่กับจิ้งนะแล้วดิ่ง
อืม ใช่ สุดแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้คือ แต่ว่ามันเป็นการเขียนบทเพื่อเห็นถึงผลเสียของความวุ่นวายไง
อืมอืมอืม
ผลเสียของพฤติกรรมของด้านมืดมนุษย์อ่ะ คือ
คือเราไม่ได้รู้สึกว่าต้องสมควรโดนหรอก แต่แค่ว่าเออมันเป็นผลเสียที่มาโดนเอฟเฟกต์สำหรับคนรอบข้างอย่างเงี้ย
มัน พูดง่ายๆว่าเรื่องราวพวกนี้มันจะเจ็บที่สุด ไม่ใช่เจ็บที่ตัวเอง เจ็บเมื่อคุณไปทำให้คนอื่นเจ็บมากกว่า
อืม ส่วนโหมเนี่ย พูดตรงๆว่าขมมาก และดิ่งมาก
คือโหมเนี่ย เราดันเห็นใจโหมมากกว่าไง แต่ว่าพฤติกรรมของโหมก่อนหน้านั้นน่ะ มันก็ทำให้เห็นว่าโหมก็ควรจะโดนอะไรบ้างอ่ะ ไม่ใช่ลอยนวลอ่ะ พูดง่ายๆ
อืม
แค่นั้นเลย สองพฤติกรรมใหญ่ๆคือ โอเค ด้วยเหตุผลแล้วโหมมีแรงผลักดันให้ทำ ทั้งเรื่องที่ทำให้เสกตายหรือทำให้แม่ตายเนี่ย แต่เพราะสองการกระทำนั้นน่ะ ผลกรรมที่โหมได้มันก็เลยสะสมไง
อืม
ถึงจะเห็นใจ แต่รู้สึกว่าสมควรโดน แค่นั้นเอง เลยไม่ดิ่งไง เพราะว่าก็ไม่ใช่ดีนี่ ก็ไม่ใช่คนดีนี่ แค่น่าสงสาร แต่ว่าสิ่งที่ทำไปก็ควรโดน
ซึ่ง นั่นน่ะสิ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะ เหตุผลที่โหมอยู่ก็คือเป็นแฟนเสกใช่ไหม แล้วก็มาดูแลแม่
อืม
แต่หลังจากเสกตายอะ ตัวเองแก้แค้นแล้วอะ
ใช่
แล้วผมว่าโหมก็ไปได้นะ เอาจริงๆหมายถึงว่าถ้าจะไปนะ เพราะว่า
ใช่
สวนกลายเป็นของแม่แล้ว ไอ้ทองคำถ้าอยากก็ปฏิบัติแม่เข้าไปแล้วกัน ไม่อยู่แล้ว ไม่ได้เป็นพันธะอะไรแล้วนี่ เสกเขาก็ไม่ได้รักก็ไป แต่โหมพอเข้าใกล้อำนาจอะ ความละโมบอะ มันครอบงำ มันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าทั้งหมดแหละในเรื่องเนี้ย แต่ดูแล้วก็สะท้อนถึงตัวเองเหมือนกันอะ ดูแล้วแบบต้องมาคิดเยอะๆ จะได้ไม่ดิ่ง ผมว่าดูแล้วต้องเตือนตัวเองเยอะๆว่าเออ ให้เห็นถึงเมสเสจถึงความรักโลภโกรธหลงความเป็นคนน่ะ เออ
คืออีกอย่างนะ ถ้าเราหาเหตุผลให้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวละครได้อะ ก็ไม่ดิ่ง
อืมอืมอืมถ้าเรารู้สึกว่าเป็นความซวยทุกคนซวยอ่ะ มันจะทุกอย่างมันจะดิ่ง
เออ ใช่ ถ้าแบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
จริงนะเป็นคนดีมาก
เรื่องราวแบบนี้ไม่น่าจะเกิด
ไม่มีอะไรเลยอย่าทำจริงนะอะไรเงี้ย หรือแบบ
ใช่
ทองคำดีหมูโชคร้าย ถ้าเกิดหาที่ไปที่มาของความแย่ไม่ได้เลยในเรื่องเนี้ย
ดิ่ง
ดิ่งมากควรจะดิ่ง
ถ้าหาเหตุผลได้ อ๋อ โหมทำอย่างงี้เลยโดน ทองคำทำอย่างงี้เลยโดน แม่เป็นอย่างงี้เลยโดน
เออ
จิ้งนะเป็นอย่างงี้เลยโดน ก็
อืม
มีเหตุมีผลในตัว ไม่ ไม่ดิ่งหรอก แต่ก็ไม่แน่หรือ <chuckles>
หรือแม้กระทั่งเสก เข้าใจได้ว่าคนเราอะเนาะมันเลือกไม่ได้อะความรักอะมันก็ทำร้ายชีวิตคนคนหนึ่งไปได้เหมือนกันอะ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอะ มันสร้างความเจ็บช้ำให้กับ
อืม
คู่ของคุณแน่นอนน่ะ ม ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามนะ
อืม
เสียเวลาแค่ไหนก็ตามนะ แต่ว่าพอหนังมันหยิบกลุ่มคนกลุ่มนี้ขึ้นมา มันเลยทำให้เหตุผลมันซับซ้อนกว่าแค่ความโกรธ ความเกลียด
อืม
ถ้าเลิกกันแค่นั้นก็โกรธที่ทำให้เสียเวลาไป สิบ ปี แทนที่จะไปมีแฟนดี ๆ สักคน อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ซับซ้อนกว่านั้น
อาจจะไม่ดิ่งถ้าเกิดเราหาเหตุผลหรือที่ไปที่มาของความเลวร้ายได้ แม้กระทั่งจริงนะผมก็รู้สึกนะว่าแบบหมายความว่าไม่ได้บอกว่าจริงนะสมควรโดนหรอกแต่ว่าก็เป็นเครื่องเตือนตัวเองเหมือนกันว่าพอเราไปอยู่ท่ามกลางผลประโยชน์ที่มันใหญ่หรือความขัดแย้งที่มันใหญ่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องก็ตามมันก็
พึงระวังตัวไว้
ใช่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 
<chuckles> อืม
เออเห็นบ่อยนะในสังคมไทยนะพี่น้องกันเนี่ยแหละมึงเอ้ย